สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลภูนะครับนายภูวินใจบุญนะครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุก อีซูซุสกลนครนะครับ วันนี้ก็พามาชมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัว เอฟ อาร์ รุ่นขายดีที่สุดนะครับรุ่นนี้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็เป็น ดีไซน์ข้างหน้าใหม่หมดนะครับข้างหน้าใหม่สีเงินด้านนะครับแล้วก็คิ้ว ก็เป็นสีเงินด้านนะครับเป็นเซอร์แมทนะครับ ก็มีไฟตัวดวงใหม่ครับไฟ เป็นรูปตัว L นะครับเป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงต่ำหลอดเดียวกันนะครับเหมือนรถกระบะให้แสงสีขาวครับแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกครับแสงสีขาวเหมือนกันนะครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็จะเป็นตัวกระจกนะครับ กระจกส่องก็จะเป็นบานใหญ่เหมือนรุ่นพี่ครับตัว เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับบานใหญ่เป็นของสิบล้อเอามาใส่ตัว เอฟ อาร์ หกล้อให้นะครับครับมาดูส่วนของยางนะครับขนาดยางก็จะเป็นแปดสองห้าครับเป็นยางผ้าใบ ตัวสี่เมตรสามจะเป็นยางผ้าใบเป็นลงเบาะนะครับไว้ตะกุย ตะกุยหน้าเบาะจะดีกว่า ครับเดี๋ยวพามาชม การ การเปิดหัวเก๋งนะครับก็ ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็มี safety ตัวหนึ่งก็จับ ก็ยกขึ้น กรณีลูกค้าจะไปต่อเติมหรือว่าเชื่อมเป็นไฟฟ้า เราควร ถอดกล่องนะครับก็กล่อง พี ซี เอ็ม นะครับ กล่องก็จะเป็นปลั๊กสองตัวนี้นะครับ ถอดออกแล้วครับแล้วก็ จะมีตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ตรวจจับเรากรณีลืมล็อกหัวเก๋งนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งแล้วก็จะมีสัญญาณไฟแล้วก็เสียงด้วยนะครับเดี๋ยวพามาชม ข้างในว่ามีเสียงจริงไหมครับสัญญาณไฟลืมล็อกหัวเก๋งก็ประมาณนี้แล้วก็มีเสียงเตือนด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวพามาชมภายในนะครับที่เป็นดีไซน์ตัวใหม่นะครับที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากเดิมแล้วก็ตัวใหม่ก็จะมีตัว ยู เอส บี เสียบชาร์จแบตขนาดห้าโวลต์นะครับแล้วก็ สองจุดสี่ แอมป์นะครับก็เสียบชาร์จ ภายในไม่ต้องมีตัวอะแดปเตอร์เสียบนะครับก็มีชุดไฟนะครับชุดไฟ ก็เปิดตรงนี้นะครับไฟโคมไฟตัวดวงใหญ่นะครับตัวข้างบนนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับมีกระจกไฟฟ้าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับก็มีให้มาตรฐานทุกรุ่นนะครับพวงมาลัยใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นถุงลมนิรภัย ภายในตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมการขับขี่นะครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดน้ำมันครับ ช่วงนี้ยุคน้ำมันแพงเราก็ต้องขับให้ประหยัดน้ำมันเพื่อ save ต้นทุนเรานะครับอย่าลืม รัดเข็มขัดด้วยนะครับ การขับขี่โดยปลอดภัยนะครับ ก็เบรกมือลงนะครับ ก็ออกตัว เกียร์หนึ่งนะครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง ตัวก็วิ่งทำความเร็วประมาณนี้ครับ รอบเครื่องอยู่ประมาณพันห้าก็เปลี่ยนเกียร์ครับผม รถอีซูซุจะเข้าเกียร์ง่ายนะครับ เป็นเกียร์ซิงโคเมตนะครับ เกียร์สามครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ วันนี้ก็พามาชมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับของ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ รุ่นยอดนิยมนะครับ รุ่นขายดี สุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทางเพจด้วยนะครับ หรือว่าทักเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก เก้า ครับ เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะครับ สวัสดีครับ